มึงจะพูดว่าไงบ้างอ่ะ ไอ้เหี้ยเจ้าของช่องไม่เปิดช่องปวดหัวเลยไอ้เหี้ย ไปเลย
มึงพูดไง ต้องให้เจเปิดด้วยไอเจ
คิดไซเอียไอ้กำลังปิดไอวิสไซเอีย
ไอวิสัยเหี้ยวิสัย
ฮะ
ทำไมบนเครื่องมันเงียบจังวะ
เหี้ยอะไรวะ
แล้วลงไหนล่ะครับ
ไอ้เหี้ยมัน
เพลง
ลงไหนล่ะครับ
เจเปิดคลิปใส่กูดิ
ได้แฮมเปิด
เขียครับ
โอเคโอเคเจอ
พ่อมึง
เร็ว
กัน
เจอกันเลยคุณ
หิวก็ลงมา
ได้เลยได้เลย
นะ คุยกับแฮมกับออมสิน
ก็มาดิฮู
เราก็ยังไม่เข้าห้อง
ตายโดนชิด
จนกว่าพ่อจะมา มึงเปิดดิ
ฮัลโหลโอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Conwip channel ยังไม่ได้เปิดนานนะแม่งเกินที่หมายเลยสัตว์ อยู่กับเจกับศิลป์นะครับทุกคน
ไม่รู้จักไอ้เหี้ยศิลป์หรอไอ้เหี้ยได้เด็กใหม่ ไม่มีใครรู้จักมัน
ไอ้เหี้ยเด็กใหม่ เด็กใหม่
รับน้องหน่อยไหมวันนี้แฮมรับน้องไงรับน้องใหม่
รับไงมา
ออมจะได้รู้สไตล์การเล่นของพวกเราไงเพื่อน
ไอ้เหี้ยตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งกูไปตึกสามแล้วบาย
รับน้องใหม่ ดูล่มกูด้วยดูล่มกู เอาไอ้หน้าหยี แย่งไอ้นี่กูไอ้เด็กอี้อ่ะ
เหี้ยไปแล้วไอ้เหี้ย
สาวระบาย
ตึกสามแล้วบาย
แฮมกูลองไป ไอ้หาพ่อมึงไอ้สัตว์
ฮัลโหล ไอคลิปแบบกูไอ้เหี้ยไม่ต้องตัดเหี้ยอะไรทั้งนั้นอะ
เฮ้ยมันตายมันตาย ทำนะ
ไอ้สิทธิ์มันพูดอะไรของมันวะ
ไม่รู้ลิ้นมันพลันไปหมดเลยไอ้สินเนี่ยไอ้สิน
ไอ้ไง
หัวตึง
สวยสวยสวย
แล้วมันเข้าตึกเดียวกูหาพ่อมึงอะไอ้เวน
ไอ้เหี้ยแล้วมึงมาขึ้นตึกเดียวอะไรกับกู
ไม่รู้กูไม่รู้
ไปหาโลก
บอกแล้วกูบอกแล้ว นี่ปล่อยเครื่องจักร
ปล่อยสิน
ปล่อยเครื่องจักรสังหารทำลายไปเพื่อน
ปล่อยสินไหม
เราอยู่กันแค่สองคน
<laughs> โคตรเหี้ย
โย ผมลบสอง
นี่แหละคือสไตล์การเล่นของพวกเรานะครับทุกคน เฮ้ยไอ้แฮมเหี้ย
อะไรยังไม่ทันยิงเหี้ยอะไรเลย อะไรมันอยู่ไหน
เฮ้ย
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เจ็บ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เจยิงดิเจยิง
สวย
ได้หนึ่งได้หนึ่ง ได้หนึ่งได้หนึ่ง
ได้สองได้สองตัวนี้ได้สองได้สองเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เจ็ดเค เจ็ดเค เหลือตัวเดียว
เหี้ย รีบรับกับตาที่ซ้อมเลย
ตอนนี้เราไม่ใช่
กูคือก๊อตกูคือก๊อตทุกคนกูคือก๊อต
ก่อนเย็ดแม่ก่อนก็มาไอ้สัส
ไม่ได้ถาม ก็จิ
มาแล้วไอ้สัตว์กูจะมารู้ศพพวกมึง
ก็จี ไอ้ เฮ้ยโอ้โห
หูหูหู
มันอยู่ในนี้ ทุกคนมันอยู่ในนี้ตัว
Watch out!
ไอ้เย็ดแม่ชุดเมกะก็อดซิลล่า
เดียว
เย็ดแม่เมกะก็อดซิลล่า
ไอ้แฮมไป ช่วยออมไปช่วยออม
แป๊บนึงกูตกใจเชียวก่อน
ไปช่วยออมไปช่วยออม
Watch out!
ถ้าเป็นตื่นเต้นที่อะไรแค่ชุดปัญญาอ่อน
เมกะก็อดซิลล่า
เกมโง่ๆไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเล็ง ยิงกู
เอาสิเอา
Marked a location.
ไอ้แฮมมึงช่วยมันดี
แป๊บนึง
มันเจ็บมากมันเจ็บมากมันโดนของนะ
มันอยู่ไหน
กูจะเจ็บกูเจ็บ
มันอยู่ไหน
มันอยู่ในน้ำ
Watch out!
ในนั้นไหนไหนอยู่
ในนั้นไหนเหี้ย
ตัวเดียว
เสียงตีนอยู่ข้างกู
เดี๋ยวมันจะโผล่มา
ในนั้น
ออกมาด้านหลังแล้ว
แฮม mark ให้กูอีกทีตรงนี้
Watch out!
ตรงนั้นอะตรงนั้นที่มันบอก
บ้านตรง
Marked a
กูยิงให้เดี๋ยว
นี้เลยตรงนี้เลย
location.
กูยิงให้
อยู่ไหนนะ แอบระวังตัวเดียวแต่มันคมอยู่นะ
เหี้ยมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
วิ่งไปไหนวะ
แม่เย็ดแม่มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาหากูแล้วไอ้เหี้ย
ตายไปซะมึงเลย
มันวิ่งเข้าไปแล้วมันวิ่งเข้าไปแล้ว
คิดยังไงกับการที่เจ้าของคลิปตายห่าก่อนวะ
มันอยู่ ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งดีแต่กูอยากเสียสละชุดเมกะก็อดซิลล่า ชุดเมกะก็อดซิลล่า
ทำไมกูไม่เห็นมันวะ มุมนี้มันเงามา
ไอ้เหี้ยเข้าเหล็กทุกเม็ดเลย
ยังไม่อยู่ที่เดิมมากูลองดันไป
แป๊บนึง มาดีมาดี
มัน
มาดี มาดี มา
อยู่ไหน
มันอยู่ด้านหลังมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
แฮมกูลองไปช่วย
ดันดิ
อุ้ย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 ตัวหลัง
นี่ดันมา
ตัวหลังซ้อนกู
กูซ้อนมึง
ตัวหลังซ้อนกูตัวหลังซ้อนกู
ไปช่วยออมก่อนดันไปช่วยออมก่อน
เชี่ยตัวหลังยิงกูเจ็บนะ เชี่ยหมวกกูจะแตก เดี๋ยวกูเล่นวงนอก กูเล่นรอบนอกให้ จี้
เดี๋ยวกูดักตัวหลัง
มันอยู่ไหนกูถามมันอยู่ไหนกูไม่เห็น
กู
มันอยู่แถวนั้นนะนี่ไง
จะไปรู้ไหมเนี่ย
เน่าตายเร็วเน่าตายเร็ว เฮียนอนเนียนเลยนะไอ้สัตว์
เอ้ยหลัง
โอ้โหโห
คนรู้จุด
โห
กูจะไม่รู้จุดกูจะรู้ได้ไง
คิดยังไงที่กูตายก่อนพวกมึงวะ
ใจเย็นนะ
ไอ้เหี้ยตัวที่เคาะมึงไงไอ้แฮม
มันอยู่ข้างหลังเนี่ย ไอ้เหี้ยกูมีปืน flare กูยิง flare ละ
ยิงไปเลย ที่ศพอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเจอแล้ว
เจอแล้วยิง
ใช่ปะวะ ใช่คนไม่มี ไม่ใช่คนตัวเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยใครมีหมวกสองวะวะ ข้าต้องการหมวก
นี่ไงในบ้านนี้มัน
ด่านฟ้า
Marked a location. I got supplies.
เออ
ตัวเคาะมึงอยู่ไหนวะ
แตกแล้ว ไม่แตกตรงของแตก
เฮ้ยมาแล้วไอ้แฮมตัวเคาะมึงมาแล้ว
อยู่ไหนวะ
ไอ้ออกขวาโกดังแล้วออกขวาโกดังแล้ว วิ่งมาแล้ว
มานี่มานี่มา
จี บอสบอสบอส
เก็บทุกอย่าง
บอสบอสบอส
เก็บทุกอย่าง
บอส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 
กูไม่ได้ยิงสักตัวเลยเก็บทุกอย่าง
<laughs> ใจ
ไอ้สัตว์
อะไรวะกูไม่วัด
ไม่มียาเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่เห็นมียาเลยเห็นในตัวกูไม่มียาเลย
เฮีย เฮ้ย airdrop ตกแล้ว
ขอ MK ขอ MK
มี AW ไหม
MK ก็มาไอ้เหี้ย
ปาระเบิดทิ้งไว้
ว่าเหี้ยให้ปาว่า
อุ้ยผิดลูกไอ้เหี้ย
MK กูเอาก็กล้า
คิริสูเจ็ดเป้ กูเอาแล้วกูเอาแล้ว
เฮ้ยใครขอเล่น MK วะเย้เท่
ไอเจ
อยากได้เก็บเอมาวะ
ไอเจ ใครเอาจุกเก็บเสียงทนายอ่ะกูทิ้งไว้ให้
หยิบหมด
เหี้ยเอาคิริสูตรไปใช้ดิเอาคิริสูตรไปใช้
หยิบหมดทุกอย่าง
ใครก็ได้เอาคิริสูตรไปใช้กูอยากเอาเมกากอซิล่านี่แหละ
หาพ่อไงเฮียเจ ใช้อะไรเฮียไม่ใช้ก็คือไม่ต้องใช้เออถามไป
ไม่ได้ไม่ได้
ในตึกยังฟาร์มไม่หมดเลยนะ
เออ จะตึกฝั่งซ้ายปะซ้าย
ตึกซ้ายยังฟาร์มไม่หมด
เมกากอซิล่ากับเกาะสามเป่าสามกันเลย
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโบยาโดน ตอนแกงยาคนแพงแล้วไปปู่โรงพยาบาลเคยปีอาคารในงานบวช
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ไม่บวชไง
รอช่องติดลิขสิทธิ์
ในคลิปเหลืองในคลิปเหลือง
เซนเซอร์
ตี
เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้
ตี
ไม่รู้ไม่ชี้
หมดแล้วนะ เรายึดแล้วนะเรายึดแล้วนะ
เพราะไข่อะเพราะไข่เพราะไข่ สัตว์ฟาร์มก็ไม่
พอพวกกู
ไม่ต้องบอกมันไม่
พอพวกกูพอพวกกู
กูนอนรอไอ้เหี้ยฟาร์มก็ไม่ได้ฟาร์ม
ต้องบอกมันไม่ต้องบอกมันแฮมจุ๊บจุ๊จุ๊จุ๊ไว้จุ๊จุ๊ไว้จุ๊จุ๊
<laughs>
จุ๊ไว้จุ๊จุ๊ไว้มันไม่บอกใคร
ไอเจกูต้องการจุก AR เพื่อน
กูต้องการมึงไม่ต้องเอากูต้องเอา
อืม กูไม่อยากให้
กูอยากได้จุก AR
ใครจะได้ยิน
เหี้ยกู
กูอยากได้จุก AR
เฮ้ยคุณหกคุณหกฮัลโหล
I got supplies.
ฮัลโหลโอ
เอากูเอากูเอา
I got supplies.
กูเอากูเอา กูเอากูเอาคูณหก
ตีนไหมแฮมเอาตีนไหม
ไม่เอาไม่เอา
เกรงใจไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องเกรงใจ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว ไอ้เหี้ยตัวปรับสโคปกูหาย
มีข้างบนมีคูณ3กับคูณ4
ไอ้แม่ตัวปรับสโคปกูหายไอ้เจมส์เอาคูณแปดคูณหกไปดิ
คุณแปดคุณแปด
เอ้า กูมีอยู่คูณ 6
กูจะให้คุณแปด
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่มีตัวปรับวะ
เขาไปตั้งค่าไม่ดี
เอามียัง
ยัง
ตอนนี้กูอยากได้ยามากเลย กูไม่มียาเลย
ผม เลยเราไม่มียาไอ้สัตว์เต็มเลยเนี่ย
ใครเก็บไปไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เก็บไปสักอัน
เป่า เป่ากูหนักเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อย่ากูเต็มแม็กเลยสัส
ยาบ้านโพงเรียกเป็นแม็กไอ้เหี้ย
<laughs> ยาเต็มเลยอะ ไอ้เหี้ยแล้วมันปรับยังไงวะ แม่มันปรับคูณหกไม่ได้
สายตาขยะ
เย็ดแม่มันปรับไม่ได้จริง
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
เย็ดแม่ดูในคลิปกูได้สัตว์แม่งปรับไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่มีตัวปรับให้กูด้วย
กูไปไกลออมดีกว่าอยู่ไอ้เหี้ยแฮมแล้วตาย
PUBG ค้างเหรอ เหี้ย PUBG ค้างไอ้สัส
คนดูก็บอกว่าพี่แกป่วย
ไอ้เหี้ยมันไม่มีตัวปรับว่ะ
แล้วก็มีดราม่าเพราะคลิปมึง
แล้วจะเอาคลิปมึงไปดราม่า
ไอ้เหี้ยไม่ มีตัวปรับนะไม่มีตัวปรับตะโขกไอ้เหี้ยตะโขกหายไปไหนวะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเบียดเลย ไม่มีจริงๆหรอไอ้แค่เก็บเสียงแกนะ
ไอ้เจมมึงมีตัวปรับตะโขกปะ
มี
มี
เนี่ยตอนกูเล็งแล้วกูไม่มีขึ้นอ่ะไอ้เหี้ยปกติมันจะมีนี่
มึงไอ้นี่หรือเปล่า
มึงเอาไปแอบ
เออมึงเบาความหนามันเปล่า
ไหนวะ เบาความหนา
ฮะ
I got supplies.
เราสั่งน้ำมันไปก่อน
I got supplies.
จะเปลี่ยนเอสอา
เอามาทำไม กูมีแล้ว
ไม่มีตัวปรับสโคปไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ไอ้แฮมให้ไป
เจคุณแปด
I got supplies.
สวย แต่วงมาแล้วนะท่านทุกคน
เฮ้ยคุณไก่
เสียงเรา MK ป่ะ
ไม่เอาอ่ะ มีกอซ่าอยู่ ใจกูเล่น
ไม่รู้แต่มึงอ่ะ
แล้วมึงได้ปืนอะไรอ่ะ
กูมี MK กับ M4
แล้วถ้าเอา MK เอา MK มามึงจะเล่นปืนอะไร
ไม่รู้มึงมีปืนเหี้ยอะไรมั่งอ่ะ
กูมีกอซ่ากับ M4
ไอ้เหี้ยมันไม่มีตัวปรับให้กูอ่ะเหี้ยแม่
กูไม่เอาอะไรละ
มึงเล่นไปแล้ว
เอาคูณ6วะ
ถ้าเจอสมัยนี้เดี๋ยวค่อยทิ้งให้กูจะใช้กอซ่ากับ M4
เจลคูณ4มาดิ
คูณ4บนตึก ฝั่ง ซ้ายฝั่งริมถนนน่ะ
ริมถนนใช่ไหม ชั้นไหน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเย็ดแม่เย็ดแม่สัตว์มาก
หลอนหนึ่งล้านเลย มีผู้หลอนหนึ่งล้านครับ
เย็ดแม
ใครก็ได้ทิ้ง่ยาให้ฝอยแน่
มีอย่างละหนึ่งอย่างละสอง
น่ะไอ
Marked a location.
บ้านเล็กอยู่
กูอยากได้ยาฮ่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 า
ใครมีคลิกสามเหลี่ยมบ้างใครมีคลิกสามเหลี่ยมบ้าง ตัวจับสามเหลี่ยมอ่ะ
มีกิฟต์อะไรอ่ะเดี๋ยวได้กิฟต์แดง
ตัวจับสามเหลี่ยมมากูอยากได้
บอกกูอยากได้กิฟต์แดง
กูไม่มี เหี้ยอะไรเลยชีวิตกู
ไอเจแล้วคูณสี่มึง
มีแต่ตัวกับหัวใจที่
จนเหรอ
อยู่ไหน
มอบให้คุณ อยู่ชั้นสองไอ้ควายขึ้นไปดาดฟ้าหาพ่อมึง
ไอ้เหี้ยมาดูไงตรวจสอบทั่วถึง
เหี้ยอ่ะ
ห้องไหน
ห้องริมหน้าต่าง
โอเคเจอแล้ว
ห้องริมหน้าต่าง
เห็นไหมคูณหกหัวหวยเหี้ย
มึงไปหาเกมอีกไอ้เหี้ยโทรศัพท์มึงก็ป่วยเองอ่ะ
ป่วยเหี้ยอะไรวะ
โทรศัพท์รู้ไหมโทรศัพท์ ไม่โทรศัพท์พวกมึงดีกว่าโทรศัพท์กูอีกนะ
เออโทรศัพท์
ไอ้เหี้ยมีคนขับรถ
เหี้ยมึงแบบว่าอันนี้แบบ แล้วว่า
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ยิงกับแม่มึงไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเหี้ยแล้วเดี๋ยวมึงไปใช้ ไอ้ไฟเดินตรงนี้
ไอ้ออกแม่งพูดเหี้ยอะไรไม่มีหูฟัง
<laughs> อะไรก็คืออะไรเว้ยไงเหี้ย
กูหลอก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 
เหี้ยเหมือนม้ากินน้ำเลยสัส
ไปไหนได้อีวะ
โจนาธานตัวเมีย เจอมอไซค์จอดให้กูนะ
มึงไม่ทำ
โจนาธาน
เจอมอไซค์จอดให้กูนะ
มึงไม่ก็สะพานสูง
แล้วทำไมกูต้องจอดให้มึงอะ
buggy ก็ได้จอดให้กูหน่อยกูอยากได้อ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ เลย buggy กูอยากให้ได้
กูเป็นคนขับทำไมกูต้องจอดให้มึงอะ
ไอ้สัตว์เอ้ยมึง
ที่สะพาน โอ้โหนี่จะไม่ไปในสะพานซ้าย
ท้าทาย
มึงจะไปไหน
ไม่ ทีนี้มันนอกวง
ไอ้เหี้ยมึงจะท้าทายเกินไปแล้วนะ วงมาแล้วไอ้เหี้ยวงมาแล้ว
มึงเคยเล่นมึงเคยดูหนังไหมอะ
เกมอัพเกมเหรอ
ไปแรง แวบ แวบแวบแวบ
โคตรเหี้ยเลยกูปั๊มยารอด้วย
กูกดค้างไว้น้ำมันหมดอ่ะกูบอกเลย
โอ้โหเหี้ยมึงใจเย็นนั่นไงคันหน้าไง
รถมันเสร็จแล้ว
เมกะก็ซิล่า
เฮ้ยกูเลย
เหี้ยเลยด้วยมีเลยด้วยเหี้ย
เดี๋ยววิ่งเลยรถ
วิ่งเลยป้าย
เมกะก็ซิล่า
ตายทั้งคัน
ล่วงทางรถยกขึ้นไปเนี่ย มีคนในนั้น
เอาดิเอา
หนีหนีหนี ไอ้ตรงนี้
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยซ้ายมีซ้าย
เฮ้ยบนบ้านสามชั้นนี่
ขึ้นเหี้ยแล้วนี่
ไงเจ๊ออกมาชุบได้เจ๊ บ้านสามชั้นมีนะบ้านสามชั้นมี
มาในบ้านดิ
เก็บตัวดิ
บ้านสองชั้น
มีตัวยิงกูมีตัวยิงกูมีตัวยิงกูกูกู
ว่าแล้วเยี่ยม
กู กู ยังไม่ตาย ในบ้านเล่นได้ในบ้านเล่นได้ในบ้านกูยิงตายไปแล้ว
มันมีตัวในบ้านเนี้ย
Marked a location.
ตายแล้วตายแล้ว
แต่บ้านนั้นมันมีตัวไหมอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
เออเข้าแม่งเลยสัตว์สามคนเนี่ยไป
ตายแล้วก็กูเป็นคนยิงไงสัส
บนเขานอนแล้วบนเขาหมอบแล้วบนเขาหมอบแล้ว ไอ้เหี้ย
ทุกคนสู้ไปทุกคนสู้ไป
ไปเข้าวงเข้าวงเข้าวง
ในนั้นมี sniper นัดเดียววะ
ไม่มี ไม่มี
เว้ยไอ้เหี้ย
เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรสักอย่างไอ้สัตว์ เออกูรู้แล้ว เหี้ยก็รีบจังเลย พ่อชื่ออีรีบเหรอไอ้เหี้ย
บีบแต่หาแม่มึงไงสัส
นอนอยู่อย่างนั้นแหละคุณรู้
เฮ้ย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 รถ ยิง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  รถไฟรถไฟ
อะไรวะ
รถไฟรถไฟมันเข้าบ้านไปแล้ว
ไหนวะ
เอามึงยิงนู่นนู่นข้างหน้า ออมยิงไหมเดี๋ยวกูขับให้ยิงไหมเดี๋ยวกูขับให้ ข้างหน้าข้างหน้า
เออเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
Marked a location.
อยู่ขวาอยู่ขวารถชนไอ้เหี้ยรถชนรถชน หายไป
ปั๊มยารอเลย
ไปไหนแล้ววะ
อะไรวะ
นู่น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 บ้านแดงบ้านแดง
ไปบ้านเอง
บ้านแดงบ้านแดงบ้านแดง
อย่าชนอย่าชนขับไปเรื่อยๆ เกียร์บ้าน
จะแน่ปุ่มค้างจะแน่
อยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยตายห่าหมดเลย
นี่ไงสัตว์ รถ
การตายเหี้ยอะไรกันนี่
เกิดอะไรขึ้นวะ
แม่มึงก็เออไอ้เหี้ยมาแล้วแต่รถ
แม่งก็ปาระเบิดใส่รถมันรถระเบิดเลยเหี้ย
สุดจริงว่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรแม่นอ่ะ
ไอ้เกมมึงก็มึงจะขับรถอยู่เลยไอ้เหี้ยกูบอกไปเลยไปเลยอย่าชน
ไอ้เหี้ยมันขับเอ้ยมันปาโคตรแม่น
อย่าชนก็อย่าชนจริงๆนะเว้ย